เฮาอยากได้กินหยังเฮาก็ได้กินมีผลผลิตอีหยังเฮาก็ใส่ลงมา เฮาอยากกินหยังเฮาก็สามารถเก็บขึ้นไปได้ทันทีคือเฮาคล้ายๆกับเขาเว้าว่ามีตู้เย็นไว้ในบ้าน บางที่ผักที่เก็บในตู้เย็นมันก็เก็บบ่ได้โดนคือมันอยู่ในแปลงปลูกค่ะถ้ามันอยู่ในนี่แล้วเฮาอยากเอายามใดเฮาก็เอาได้ที่สำคัญคือความสุขค่ะที่เฮาได้เฮ็ดตาม ความต้องการของเฮา มันเป็นความสุขจังหนึ่ง
โอ้ยละบุญเอ้ย ละบุญเอ้ยเพิ่นว่าบุญเหลือล้นเกิดเป็นคนนี่มัน มวน เศรษฐกิจพอเพียงมีความสุขล้วนล้วนบ่เป็นหนี้ เพิ่นผู้ใดใส่นวลนวลเออเออเอย โอ้ยโอ้ ยลั่นนา
สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับ เมื่อนี้บ่าวนิวสิพาพี่น้องมาเบิ่งเกษตรผสมผสานหลังบ้าน ของอาจารย์ภัทธิลาสำลิดนะครับ เพิ่นยังรับราชการอยู่แต่กับแบ่งเวลาครับมาเฮ็ดเกษตรผสมผสาน ใส่พื้นที่หลังบ้านครับมีอยู่มีกินนะครับเด้อ พิกัดแปลงก็อยู่บ้านหนองเท่าครับตำบลสำโรง อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานีนี่ครับเจ้าของแปลงอาจารย์ภัทธิลาสำลิดสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีดีค่ะดีค่ะ
เกษตรผสมผสานหลังบ้านนะครับเนาะ
ค่ะหลังบ้าน
ครับจักไรก็ครับ
เนื้อที่ทั้งหมดนี่ประมาณ4 ไร่กว่าค่ะ
4 ไร่กว่า
ค่ะ4 ไร่ 3 งาน
ครับผมเฮ็ดมาโดนแล้วบ่ครับ
เดือนกุมภานี่จะถึงชนปีพอดีค่ะ
เอ้าแม่นบ่ครับ
ค่ะ
เดือนนี้ครบ1 ปีพอดี
ค่ะ
1 ปีเต็ม
ค่ะ
โอ้โห
<laughs>
4 ไร่เฮ็ดหยังได้ครับนี่
4 ไร่เฮาก็จะแบ่งเป็นขุดบ่อปลาอยู่3 บ่อนะคะแล้วก็แปลงผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็ อีก2 ไร่ก็น่าจะเป็น หน้าค่ะเฮ็ดหน้า
โอ
ตาม้
ครับ ไร่หน้าสวนผสม
ค่ะ <laughs> ค่ะ4
4 ไร่นะครับเนาะ
ไร่
<laughs> ครบเลยเดี๋ยวขออนุญาตอาจารย์ยางชมจักหน่อยครับอาจารย์ครับ
<laughs> ค่ะค่ะ
พื้นที่4 ไร่ เฮ็ดบ่อปลา3
เพื่อนค่ะ
บ่อ
ค่ะ
ครับเลี้ยงปลาแล้วก็เลี้ยงเป็ดนะครับเนาะ
เลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดค่ะ
ครับปลูกผักปลูกไม้ผล
ค่ะ
นี่กล้วยเพิ่น
เน้นกล้วยรำว่าค่ะ
ครับ เฮ็ดมาปีหนึ่งจุดเริ่มต้น จังไดคือได้มาเฮ็ดเกษตรผสมผสานครับอาจารย์
ค่ะกับ มันเหลือเวลาราชการอีกอยู่ประมาณ2 ปีกว่าๆเนาะ3 ปีก็คิดว่าต้องหาแนวเฮ็ดและล่ะเดี๋ยว เคยเฮ็ดงาน ถ้าบ่มีแนวเฮ็ดย่านเหงาย่าน ว่างนะคะก็เลยต้องหาวิธีการวางแผนต่อว่าเฮาสิเฮ็ดหยังต่อ
ครับ เฮ็ดไว้ล่วงหน้า
เฮ็ดไว้ล่วงหน้าเดี๋ยวบ่มีแฮงเฮ็ด
บ่ต้องท่า
<laughs> เกษียณมันสิบ่มีแฮงเฮ็ดค่ะ
<laughs>
<laughs>
โอ้เป็นการวางแผนอย่างดีเลยนะครับนี่ครับนี่
ค่ะ
ตรงนี้บ่อปลานะครับอาจารย์
ค่ะบ่อปลานี่ปลาร่วมค่ะ
ปลารวม
ค่ะ
โอ
แรกเริ่ม้เดิมที่นี่กับ ซื้อปลาช่อนมา6 โตวค่ะ ที่นี่ ระยะหลังๆมากับหมู่เพิ่นให้แน่หมู่พ่อบ้านอยู่นี่ล่ะเพิ่นก็ให้กันมาเทื่อละ100เทื่อละถุง2 ถุงเพิ่นให้กันมาลอง ปล่อยเบิง กับเลยกลายเป็นว่าบ่อนี่เป็นบ่อร่วมมันกับมันอยู่ใกล้บ้านนำคิดว่า ได้ดูแลง่ายนะคะก็เลยใส่ปลา
ครับ
ร่วม
หาอยากกินปิ้งปลากันย่างได้มาหอดง่ายๆ
ค่ะ
<laughs> ไก่เลยนะครับนี่
ไกลๆเลยค่ะ
นี่เตรียมไว้ข่าตะไคร้ไว้ริมฟังพร้อมนะครับเนาะ
ค่ะค่ะ
พร้อมต้มเลย
พร้อมต้มพร้อมต้ม
<laughs> เอาก่อนที่สิมาเฮ็ดซีไรหม่องนี้แต่กี่เป้งได้ครับ
ที่หน้ากะเฮ็ดไปกับได้เข้าประมาณ8 กระสอบนี่แหละค่ะ4 ไร่ เพราะว่าบ่ค่อยได้อันนี่นะมันเป็นที่ดินทรายข้างบนมันจะเป็นดินทรายค่ะ มันก็เลยบ่ค่อยได้ผลมันอุ้มน้ำบ่ค่อยอยู่ปานใดแต่ว่าบัดมาขุดสาแล้ว สาข้างล่างผัดเป็นดินบ้านเฮาเอิ้นดินดากเนาะ ผัดเก็บน้ำอยู่บัดที่นี่ เลี้ยงปลาก็คือจังแพร่พันธุ์ดี
โอ้
ค่ะ
ครับบ่อนี่เลิกจักเมตรครับอาจารย์
บ่อนี่เลือก3กว้างอยู่ประมาณ6ค่ะ
ครับ
ความยาวก็บ่อนี่24 เมตรค่ะ
โอ้ลึก3 เมตรแต่ว่าน้ำเพิ่นใสแห้งนะครับพี่น้องนะครับ
ค่ะน้ำใส
น้ำใสเฮ็ดจังไดมันคือใสครับเนี่ย
กับมีฟางเขาล่ะค่ะเพิ่นเอาฟางเขา อันฟางลงอยู่เป็นจุดให้ปลาได้
ครับ
พอได้ปลาได้ กินตะไคร่กินหยังน้ำแน่นั่นนะคะแล้วก็ น้ำก็เลย อาจสิเป็นจังสีบ่นะ
ใช้ดีนะครับเนาะ
ค่ะใสค่ะ
ปลาลอยไปลอยมาอยู่นะครับพี่น้องผมนะครับปลานิ่นมีตัวงาม ปลาร่วมเลยนะครับอาจารย์เดี๋ยวไปเบิ่ง
ค่ะ
ผลครับมีแปลงข้างหลังแล้วก็กระท่อมหน่อยเพิ่นงามงามเป็นตะยูแห้งนะครับนี่ครับ มีบักแข้งมีพืชผักสวนครัวนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะมีช่ำไว้น้ำนี่ค่ะแก้วมังกรบ่ทันหาที่ลงบ่ทันได้
ครับ ช่ำไว้ก่อน
ช่ำไว้ก่อนค่อยหาที่ค่ะ
<laughs> แค่1 ปีนะครับพี่น้องนี่ครับเบิ่งเป็นตอนสอนน้ำเพิ่นนะครับเด้อ มีอยู่มีกินนี่จากที่หน้าธรรมดาธรรมดาเห็นหน้าได้เขาแค่8 กระสอบ
ค่ะ
ครับผม ซื้อ
นี่ก็เป็นคา
ครับ
พร้อมต้มปลา
ย่างมานี่แหละเทิงคาเทิงตะไคร้
ค่ะ
ป่านนี้อาจารย์ครับยังรับราชการอยู่บ้านแบ่งเวลาจังไหนแน่ครับมาเฮ็ดสวน
แบ่ง ในช่วงเสาร์อาทิตย์กับหลังเลิกเรียนค่ะก็จะมาเลิกเรียนปุ๊บพ่อกลับจากโรงเรียนก็จะมาอยู่นี่เลยค่ะมาดูแลมา รดน้ำต้นไม้มา ให้อาหารปลาค่ะ
เวลาหลังเลิกงานกับเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
ครับผม ดีกว่านอนเบิ่งโทรทัศน์ซื่อๆ
ดีกว่า <laughs> ไป หาเวลาออกกำลังกายได้โตค่ะ
<laughs> ครับนี่กล้วยเพิ่นก็งามนะครับนี่ครับเอาต้นไม้เนี่ยอาจารย์รดน้ำเลยครับเนี่ย
ใส่น้ำเจาะน้ำบาดาลค่ะ ตอนนี้
ครับ
ลากสายพอได้ดูแลน้ำนะคะถ้าจะใส่ระบบน้ำนั่นก็ได้อยู่หรอกแต่ว่า มันสิบ่ได้เบิ่งว่าการเติบโตมันมีการเปลี่ยนแปลงบ่เฮาสิได้ซ้อมถือว่าเฮามาเฮาเฮ็ดจังซี่แล้ว พืชเฮามันใหญ่เฮาสิได้เป็นการทดลองเป็นการสังเกตไปในโตนะคะ
โอ้ครับ
ค่ะ
การลากสายยางนี่ก็มีประโยชน์
มีประโยชน์ค่ะ
ยางไปเทื่อละต้นเทื่อละต้น
ค่ะยัง
ครับ สังเกตเบิ่งเพื่อนนำ
ค่ะว่าเพิ่นเฮาเฮ็ดจังซี่แล้วเพิ่นเติบโตดีบ่หรือจังใดนะคะ
ครับ พูดคุยกับต้นไม้พร้อม
ค่ะ
<laughs> กล้วยเพิ่นกำลังออกพุ่นครับพี่น้องทุกต้นเลยนะครับมองอยู่มองเศร้าก็ดีแห้งอันนี้คือบ่อที่สองบ่ครับอาจารย์นี่
บ่อที่สองค่ะตัวนี้จะเป็นบ่อปลาดุกกับบ่อปลานิ่นค่ะ
ครับ
ปลาดุก แรกเริ่มกับปล่อยอยู่400ปลานิ่นนี่ปล่อยอยู่200ค่ะ
เอา
กำลัง
อาจารย์เริ่มคือสาสามหน่วยนี่ขุดใหม่ทั้งหมดบ่ครับเนี่ย
ขุดใหม่พร้อมขุดพร้อมกันค่ะ
ครับขุดประมาณเดือนไหนครับ
เดือนวันที่4 มกราคม 64ค่ะ
อ๋อ4 มกรา
ค่ะ
บานนี้ขุดแล้วบานจักเดือนจังได้เลี้ยงปลาครับเนี่ย
ขุดแล้วปุ๊บนี่มันก็ยังมันเป็นช่วงที่บ่ทันมีน้ำเนาะ แต่ว่าน้ำนั่นเพิ่นออกบ่อก็เลยได้เอาปลาลงปลาช่อนมาลงไว้ก่อน6ตัวแต่ว่าปลาตัวนี้ล่อน้ำ ก็ช่วงมิถุนาค่ะ
โอ
ช่วง้มิถุนาน้ำจังฝนน้ำฝนมากก็จังได้ไปหาปลามาปล่อยค่ะ
แสดงว่าสานี่ก็สิประมาณ 6-7 เดือนนะครับเนาะ
ค่ะค่ะบ่อนี่ 6-7 เดือนค่ะ
เลี้ยงปลาแต่ว่าสาทั้งหนามองหันคือว่าน้ำออกบ่อก็เลยได้ปล่อยเลย
ก็เลยปล่อยเลยค่ะ
ครับอาจารย์ขุด3หน่วยนี่ใส่งบประมาณหลายไหนครับ
21,000ค่ะ
แค่นั้นเอง
ค่ะ
โอ้คุ้มค่าเลยครับพี่น้อง 21,000ได้3หน่วยครับ
อันขี้ดินก็เอามาถมทีตรงนี้ให้มันสูงค่ะแต่ก่อนมันก็จะที่ลึกที่ลุ่มแห้งเพราะว่าเขาเจ้าของเก่าเพิ่นนั่นขุดดินไปขายนะเอาให้ดินไปขายเอาลอกนาดินออกหลายโพด
ครับ ครับ
มันก็เลยลึกก็เลย ขุดเอาอันนี้ถมขึ้นมา ค่ะ
มีอันใต้ต้นบักอันขามเพิ่นก็มีบักพริกนะครับพี่น้องงามแห้งเขียวดีแห้งนะครับอาจารย์
ค่ะ
เฮ็ดจังไดครับมีเคล็ดลับอีหยังเพิ่นคือเขียวงามเลยครับ
ตอนแรกก็ว่าเอ้าปลูกดินจังสีมันสิเป็นจังไดนอคือเป็นดินเหนียวแล้วก็ดินปวกอยู่นำเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เฮ็ดไว้นะคะมาราดก่อนอันดับแรก บานก็จังเอาเฟืองเอาฟางมาลงแล้วก็ปลูกเอาฟาง มา คลุมอีกที่หนึ่งค่ะ
ครับ
ก็รดน้ำธรรมดาถ้าสมมุติว่า เพิ่นเริ่มดอกร่วงเหมือนว่ามันจะมีอีหยังสักอย่างเหมือนมีเพียมีหยังก็จะเอามาราดอีกเทื่อนึงค่ะ ค่ะ
ครับ
เฮ็ดไปนำทดลองไปนำ <laughs>
<laughs> แต่นี่งามนะครับคล้ายๆก็ว่าปลูกใส่โพดนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะปลูกใส่โพนพ่น
ปลูกใส่ ซ้ำนี่ก็โอ้ยซ้ำนี่ก็กินบ่หมดนะครับเนาะ
ค่ะบ่ทันกินบ่ทันค่ะ
นี่แดงจึงคืงจริงๆอยู่นะครับพี่น้องเฮ็ด ก่อนที่จะมาเฮ็ดนะครับเดือนมกราเริ่มขุดสาตอนนั้นอาจารย์ตั้งเป้าไว้บ้างได้นะครับ
ตั้งเป้าไว้ว่าถ้าสมมุติว่าเกษียณเฮาสิได้มีแนวเฮ็ดมีหม้องพักผ่อนค่ะมีหม้องพักผ่อนมีหม้องชมไปในโตเพราะว่าเฮา มีอายุมาแล้วเฮาก็ อยากอยู่กับธรรมชาติให้หลายที่สุดค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันก็ เต็มแล้วมันอิ่มแล้วมันอิ่มโตค่ะบ่าวนิวก็เลย ต้องเอามาทางจังซี่
ครับ โอ้สุดท้ายคนเฮาก็ต้องหวนใส่ธรรมชาติ
ธรรมชาติค่ะค่ะแม่นค่ะ
นะครับเนาะ เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดแล้วก็มีความสุข นะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตื่นเช้านี่ย่างมากก็ที่ ตื่นเช้ามากก็ย่างเบิ่ง
ตื่นเช้าตื่นตีห้ามาปุ๊บตะเวนออกตะเวนสูดอากาศเดี๋ยวก็ได้เบิ่งปลาเบิ่งหยังซ้อมเบิ่งเพิ่นนำว่าช่วงเวลาซ้ำนี่เพิ่นอยู่จังใดเพิ่นคือเฮาบ่
<laughs> ครับตื่นเช้าถือกาแฟแก้วหนึ่งครับย่างเลาะสวนนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
นี่มองอยู่เพิ่นเฮ็ดดีแห้งครับนี่พี่น้องมุ่งหญ้าก็เฮ็ดแบบง่ายๆนะครับอาจารย์
ค่ะเฮ็ดง่ายๆค่ะ
ครับแต่ว่าเข้าไปเย็นๆนะครับพี่น้องนี่ เสาหกต้น
บ่ต้องพึ่งพัดลม
ครับบ่ต้องเพิ่งพัดลมเลย
ค่ะ
ทางนี้ก็มีอันเตาถ่าน
เตาถ่านถ้ามันมีเศษไม้ก็เผาเองใส่เองค่ะในนี้บ่ได้ทำลายธรรมชาติคือเอากิ่งมันหล่นก็ได้ค่ะมาเผา
ครับ โอ้
นี่จะได้เบิดนี่ค่ะ
นี่เป็นตัวอย่างที่ดีอีหลีครับพี่น้อง
ค่ะ
ขนาดเพิ่นเป็นครูเป็นอาจารย์เพิ่นยังเผาถ่านใส่เองนะครับเด้อพี่น้องหลายๆคนนี่เป็นชาวไร่ชาวนาแท้ๆแต่ว่าไปซื้อถ่านเขา <laughs> ที่ก็มีหน้าก็มีไม้อยู่หน้าก็มี
ค่ะ
ครับแต่ว่าขี้ข้านย่ามอยากอันดังไฟไปหาซื้อถ่านสอบละ160สอบละ200ครับ พอตั้งเป้าหมายว่าอยากมีแนวเฮ็ดอยากมีอยู่มีกินอยากอยู่กับธรรมชาติก็เลยลงมือเลยป่ะครับ
ค่ะลงมือเลยค่ะลงมือครับคิดซื่อๆแล้วบ่ลงมือมันบ่มีแนว
ครับ
บ่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ
ครับ
ก็เลยต้องเฮ็ดแต่ว่าบ่อนี้ สิบ่ลึกค่ะนี่บ่อนี่ เม็ดหนึ่งปล่อยหอย
บ่นี่
ขมปล่อยปลาตะเพียนแล้วก็ปล่อย
ครับ
ปลานิ่นค่ะบ่อนี่
บ่อหอยขมนะครับเนาะหอยขมปลาตะเพียน
ค่ะตัวนี้จะเป็นหอยค่ะมีปลาตะเพียน
หาเมื่อใดคืออยากอัน ต้มมะขอยอ้อมมะขอย
ค่ะแล้วแต่กบแต่มีค่ะกบธรรมชาติค่ะอยู่นี่
<laughs> ครับ
หลาย
โอ้ซึ่งก่อนที่จะมาเฮ็ดเนี่ยตะกี้เป็นท้องนางแต่นะครับเนาะ
เป็นทุ่งนาแบบลึกๆจังซั่นล่ะค่ะ
ครับ ถมเลย
ถมค่ะเอาขึ้นมาแล้วก็ถมสูงให้สูง
โอ้ งบประมาณ 20,000 กว่าบาทนี่ก็บ่ถือว่าแพงนะครับอาจารย์ครับ
บ่แพงค่ะเพราะเฮ็ดได้
ครับ
บางคนอาจสิคิดว่าต้องมีเงินเฮ็ดจังสิจังสิเฮ็ดได้บ่แม่นบ่ได้เฮ็ดที่เดียวค่ะมีเงินพัน 2,000ก็ไปซื้อ ต้นไม้มาลง อยากปลูกอีหยังเคยเฮามักอีหยังเฮาก็ปลูกอันนั้น ค่ะ
หลักการง่ายๆ
ค่ะ
นะครับเนาะ
บางเทื่อก็หมู่ให้มานำก็มีค่ะแบบว่าเฮา มันสิมีสายเดียวกันคือสายชอบธรรมชาติก็แบ่งปันกันเอามาแลกกันนะคะอยู่เฮือนอยู่สวนเจ้ามีหยัง <laughs> อยู่สวนข่อยมีหยังค่ะแลกกัน
<laughs> แลกเปลี่ยนกัน
ค่ะ
ครับ
ขี้เหล็กนี่เก็บกินได้ละบ่าวนิ้วนี่
โอ้นี่บ่ครับ
บ่ทันพอปีนี่ประมาณ ต้มไปละเด้สูตรหนึ่งสี่มีอยู่สี่สามต้น
แม่นบ่ครับ โอ้
ได้กินแล้วยังว่า
ปลูกเอาบ่ครับนี่
ปลูกค่ะซื้อเบี้ยมา10 บาทบ่เบี้ยละ10
ครับปลูกไว้4 ต้นเหลือเฟือเลย
แม่นค่ะ
โอ้
ยานางก็ปลูกตั้งแต่โดนละยานางก็มี
แสดงว่าก็คือที่อาจารย์ว่ามากินหยังอยากกินหยังเขาก็หามาปลูกเอา
แม่นค่ะ
นะครับเนาะ
ค่ะ
อาหารพื้นบ้านเฮานี่ล่ะ
แม่นค่ะ
แกงขี้เหล็กอ้อมบักหอย
<laughs> นี่กำลังเริ่มลง
<laughs>
บักพร้าวค่ะ
ครับ
ทดลองลงคิดว่าสิเห็นมันเป็นคือชายหาดคิดว่า
ครับ
บักพร้าวเป็นแถวไปค่ะ
<laughs> ตอนก่อนสิเริ่มขุดนี่ก็ออกแบบก่อนนี่บ่ครับนี่
ค่ะออกแบบในกระดาษคือว่าโอ้ที่ข่อยเป็นจังซี่ข่อยสิเฮ็ดจั่งใดน้อ จั่งสิงามจั่งสิเป็นตาอยู่จั่งสิสะดวกในการ ไปการมาคือนี่เห็นบ่เฮ็ดเป็นซอย
ครับ
เพราะว่าที่สองข้างนี่จะเป็นของน้อง น้องก็ย้านแบบว่าเพื่อน้องอยากเอารถข้ามไปไถทางพู้นก็จะมีทางไป ก็เลยออกแบบแบบนี้นะคะ
อ๋อ ครับเฮ็ดทางไว้หั่น
เฮ็ดทางไว้เพื่อที่ได้ ไปมาหาไปมาได้ง่าย เพราะว่ามันเป็นที่พี่ที่น้องที่ บ่แม่นของเจ้าของผู้เดียว
ครับ ก็ลงโตอยู่
ค่ะ
บ้านนี้ดินใหม่ๆจกมาใหม่ๆนี่มาปลูกที่แรกนี่เพิ่นงามบ่ครับ
ปลูกที่แรกก็โอ้ยลำบากนะน้ำหดน้ำค่ะหดจน รอฝนหดรอฝนมาก็ ถ้าแม่นผู้ท้อแน่ก็คิดว่าผู้ใดก็ว่าโอ้ดินจังซี่มันสิปลูกหยังงามเพิ่นว่า แต่ว่าทางนี้ก็ลองเบิ่งคือมักทดลองเอากล้วยมาวาง มันสิเป็นไปได้เขาเจ้าก็หัวขวัญว่าปลูกกล้วยยามนี้ บ่ติดดอกเพิ่นว่าเจ้าถ้าเบิ่งเด้อเพิ่นว่ามันสิค่อยไหม้ลงไหม้ลงมันตายเพิ่นว่าบ่ตายจักต้นค่ะ
แม่นบ่ครับ
ค่ะบ่ตายจักต้น
โอ้นี่คืออาจารย์นี่ก็ปลูกเดือนกุมภาเลย
ค่ะปลูกเลยปลูกเอากล้วยมา ที่แรกก็ซอยนั่นก่อนบางก็มาซอยนี่ก็มาซอยนี่
ครับ
เฮ็ดคอยเฮ็ดไปทีละซอยนะคะโดยการ
อ๋อ โอ้
บ่ได้ซื้อนี่กล้วยนี่ไปเอาอยู่บ้านหลังใน บ้านยาย
ครับ
มาปลูกต้นเดียวได้ค่ะอันละต้นละต้นมันก็แตกหน่อเองค่ะ
โอ
แล้วก็ราดจุลินทรีย์
้
สังเคราะห์แสงนี่ลงไปเพื่อว่าให้ดินเพิ่น คล้ายๆกับดินเพิ่นแน่นเนาะเพิ่นเป็นดินเหนียวเนาะก็เลย เอามาราดมันก็ เป็นพุยๆย่อยสลาย
ครับย่อยสลาย กลายเป็นปุ๋ยเอง
ค่ะ
โอ้จุลินทรีย์ทำงานเนาะครับเนาะ
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่แหละค่ะธรรมดาเฮานี่ล่ะ
นี่เบิ่งสังเกตดินเพิ่นก็สิคุ้มนะครับพี่น้องนี่ครับ มีหยังก็เอามาคุ้มเหมือนนะครับเนาะ
ค่ะคุ้มไว้
มีฟางมีใบไม้มี หญ้าเนี่ยเปียบ่ครับเนี่ย
<laughs> ค่ะเนเปีย
เอามาใส่เลย
ค่ะมันตัดออกจากตรงนั้นมัน สิปลูกอันนั้นนะคะสิลงพืชอันใหม่ก็เลยเอาออกมาปลูก
ครับ เริ่มปลูกเดือนกุมภาพอมาขุดหลุมปึ๊บไทบ้านก็เว้าให้เลย
ค่ะ
ปรารถนาดีกับเฮาแห้ง
ค่ะ <laughs>
<laughs>
โอ้มันสิปลูกมันสิติดบ่เพิ่นว่ามัน
ครับ
สิไหม้ลงเลยได้นี่เพิ่นว่า
มาปลูกหยังเดือนกุมภามีนาแดดร้อนๆเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะแม่น
มันบ่รอดดอก
มันบ่รอดดอก
โอ้แต่สรุปสุดท้ายก็เหลือทุกต้นบ่ครับ
ค่ะเหลือทุกต้นค่ะ
โอ้ เอาอาจารย์ดูแลเพิ่นจังไดครับเพิ่นคือบ่ตายเลย
ก็
นะ
โฮดค่ะโฮดทุก เว้นมือเว้นมือนะคะโฮดมือเว้นมือ
ครับ
โดยใส่รากสายยางนี่ละ
อ๋อ
แล้วก็ถ้าซี เว้นช่วงระยะหนึ่งประมาณเดือน2 เดือนนี่สิก็เอาจุลินทรีย์มาลาดอ้อมแล้วก็โฮด
ครับ
ค่ะ
จุลินทรีย์ก็เฮ็ดเอง
ค่ะ
โอ้โห
บ่ได้ใส่หยังมีแต่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอย่างเดียว
นึ กเบิ่งสภาพแต่กี่ตอนเริ่มขุดใหม่ๆนี่คือสิแปลนเอิดเติดนะครับเนาะ
ค่ะแป้นเอิดเติดค่ะ
บ่มีต้นใหม่เลยนะครับพี่น้องนี่ อันนี้ครบ1 ปีพอดีนะครับเด้อเพราะว่าเพิ่นเริ่มเฮ็ดเดือนกุมภา เดือนนี้ก็เดือนกุมภานี่ครับผลผลิต กล้วยรุ่นแรกบ่ครับ
ค่ะรุ่นแรก
กล้วยก็ออกแล้วครับพุ่นนะมะม่วงก็ต้นบักใหญ่นะครับพี่น้องพุ่นนะ
บักม่วงก็ซื้อมาต้นละ170
ครับ
แต่จะมีบักม่วง แก้วขมิ้น มหาชนก โชคอนันต์น้องแซง
ครับ
แล้วก็อีหยังอีกอันหนึ่ง
มะม่วงก็ปลูกหลากหลาย
เขียวใหญ่ค่ะแมน
ครับ
อันละต้น2 ต้น3 ต้นไป <chuckles>
หนึ่งปีมีอยู่มีกินแล้วนะครับนี่ครับพี่น้องนี่ ผลไม้ก็เริ่มออกแล้วกล้วยก็ออกแล้ว ผักนี่ก็บ่ต้องพูดถึงนะครับอาจารย์
ค่ะแม่นค่ะ
กินไปหลายแล้ว
ค่ะกินไปหลายรอบแหละ
ปลาได้กินหรือเปล่าครับ
ปลาก็เอายากค่ะปลาดุก <chuckles> ตอนนี้เพราะว่า ลืมคิดวิธีการ เอาเพิ่นขึ้นมาตอนแรกก็ฟ้าวน้ำฝนฟ้าวน้ำฟ้าก็ปล่อยมาได้ก็ปล่อย <laughs> ค่ะ
<laughs> ปล่อยลงเลย
ค่ะที่นี่พอนี่ปลาดุกกับปลานิ่นนี่มันใหญ่บ่ทันกันพอเฮาตึกจังซี่ มันก็จะติดปลานิ่นปลาดุกออกหมดจริงๆนั่นควรจะแบบว่าแบ่งเนาะแบ่งโซน
โอ
จ้ะดี
ครับหมายถึงแยกบ่อเลย
ค่ะแยก
ครับปลาดุกต่างหากปลานิ่นต่างหาก
แม่นค่ะมันจังสิได้กินค่ะแม่นอันนี้คิด เดี๋ยวจะเอาไปแก้ไข
<laughs> ครับเป็นเรื่องธรรมดาเนาะครับเนาะเพราะว่า
<laughs> ค่ะทดลองปานนี้เราทดลองเนาะ
ครับ
อยู่กับการทดลองบ่ได้อิหยังกับศึกษานำคลิปบ่าวนิวหมู่นี่ล่ะ เบิ่งนำ <laughs> คลิปบ่าวนิวนี่ล่ะ
<laughs> บ่มีผิดบ่มีถูกนะครับเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
ที่สำคัญที่สุดคือการลงมือทำขอให้เฮาลงมือทำ
ค่ะ
ครับลงมือทำกับ แค่เริ่มต้นนี่ครับถือว่าประสบความสำเร็จไปแล้วนะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
ครับดีกว่าหลายๆคนบ่กล้าเริ่มต้นนะครับพี่น้องคิดซื่อๆ
ค่ะ
นะครับอยากเฮ็ดคือเพิ่นอยากมีคือเพิ่นนั่นโน่นนี่แต่ว่าเวลาสิเฮ็ดก็คิดนั่นโน่นนี่คือกัน
ค่ะ
<laughs> ได้ตอนสิเฮ็ดที่แรกนี่ได้คิดเรื่องอัน การขายอยู่บ่ครับ
ก็บ่ค่ะคิดแต่ว่าเราเอาเฮ็ดพอ เราได้กินค่ะที่แรก
ครับ
ก็เฮ็ดพอได้กินแต่ว่ามันสิมีต้นหนึ่งต้นบักแซวอยู่ข้างบนนั่นปีนี้ได้ 2,000 อยู่ค่ะ 2-3,000 อยู่อันเอามาดอง เอามาดองแล้วเขาเจ้าก็ลองโพสต์เบิ่งก็ได้ขายอยู่ค่ะเฮ็ดใส่กับเฮ็ดใส่ปุกเป็นปุกปุกละ100ปุกละ50ปุกละ25
ครับ
ได้ 2-3,000 อยู่ค่ะ <chuckles> ที่แล้วก็เลยขยายคิดว่าน่า จะอันนี้ดีก็เลยลองตอนกิ่งบักแซวปีนี้เราก็ลงอีกค่ะ
โอ้แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
ตอนกินกับตอนเอง
ตอนเองขึ้นปีนตอน <laughs>
ครับ <laughs> จุลินทรีย์ก็เฮ็ดเอง
ค่ะ
ครับโอ้ต้นไม้ปลูกเองรดน้ำเองลากสายเอง
ค่ะบ่ได้ค่ะลากสายเอง
นี่สุดยอดนะครับพี่น้องเด้อนี่อาจารย์เป็นโอ้ยยังอุตส่าห์แบ่งเวลานะครับ ขนาดสอนนักเรียนอยู่ก็ยังเฮ็ดจนได้นะครับนี่ ใจฮัก
ค่ะ <laughs>
<laughs> เคย
ใจรัก
ไปเบิ่งงานอยู่ไสอยู่บ่ครับ
บ่ค่ะมีแต่ศึกษาในคลิปน่ะค่ะ
ครับ
เบิ่งในคลิปเบิ่งของบ่าวนิวแหน่ของ โอ๊ตสดชื่นเนาะตอนนั้นเพิ่นชอบไปเกี่ยวกับหม่องแหล่งเกษตรนี่นะ
ครับ
ก็เบิ่งหลายหม่องอยู่ แต่หลักๆก็เบิ่งของบ่าวนิวนี่ล่ะ
เบิ่งหลายครูบาอาจารย์
ค่ะเบิ่ง
เฮาจังสิได้ความรู้หลาย
ค่ะแม่นค่ะเบิ่
เนาะครับอาจารย์เนาะ บ่ต้องยึดติด
ง บ่ต้องยึดติดค่ะเบิ่งว่าผู้นี้เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้เพิ่นก็ออกมาดีเราเอามาใช้กับเราอาจสิบ่ได้ผลก็ได้จั่งซี้นะ
ครับ
ของเพิ่นเพิ่นก็ แนวของเพิ่นแนวของเฮาก็อาจสิ เหมาะกับเฮาจั่งซี้นะ
แม่นนะครับพี่น้องเด้อพี่น้องก็พยายามเบิ่งเอาหลายๆช่องนะครับเด้อ หลายๆช่องก็สิได้ไปเจอครูบาอาจารย์หลายๆท่านเพิ่นก็สิ แต่ละคลิปนี่แน่นอนว่าต้องมีหยังดีต้องมีประโยชน์อยู่แล้วนะครับอาจารย์เนาะ
ค่ะ
นะครับเฮาก็จดจำเอาเลือกสิ่งที่มันดีแล้วก็มันเหมาะสมกับเฮา เอามาลงมือเฮ็ดนะครับเด้อ1 ปีภูมิใจบ่ครับอาจารย์
ค่ะก็ดีใจภูมิใจอยู่ค่ะที่เฮ็ดได้ส่ำนี้นะคะ
ครับ อันนี้เตรียมไว้ให้ยังครับนี่บ่อนี่
บ่อนี่ว่าจะเลี้ยง จะเฮ็ดบ่อลักษณะบ่อจำลองบ่อจะมีกบคิดว่ามีหอยเฮ็ดเป็นบ่อจำลองนะคะ บ้านก็มีบัวหลวงบ่ที่ว่าเป็นบัวบ้านเฮาน่ะ
ครับ
ในฝันภาพในฝันค่ะว่าอยากได้จั่งซั้น อยาก
อันนี้ขุดเองบ่ครับเนี่ย
ขุดเองค่ะ
<laughs> เบิ่งเด้อครับนี่ครับขุดเองนะครับพึ่งพาตัวเอง
ค่ะ
นะครับเนาะ
ค่ะ
บ่ต้องจ้างผู้ใดมาขุดบ่ต้องแมคโคบักจกเลย
ค่ะบักโจกเลยค่ะ
โอ้เบิ่งนะครับบ่แม่นสิขุดง่ายๆเด้อเบิ่งสภาพดินนะครับนี่
ขุดยากเติบ
อาจารย์เพิ่นยังมีความพยายาม ก็ขุดไปเทื่อละเล็กเทื่อละหน่อยนะครับ
ค่ะขุดไปถึงว่าสิบ่ขุดบ่ขุดลึกเด้อจะประมาณ80เซนคิดว่า
ครับ ครับเมื่อยามใดก็เศร้ายามนั้น
เมื่อยามใดก็ใส่ยามนั้นส่วนมากจะเฮ็ดทั้งแลงตัวนี้จะเปิดไฟ
<laughs> โอ
<laughs> เปิดไฟแล้วก็เฮ็ดมันก็จั่งค่อยบ่เมื่อยแรงค่ะ
้ ครับเป็นการออกกำลังกายไปในโต
ค่ะเป็นการออกกำลังกาย
ครับอ่ะอาจารย์ครับสุดท้ายเดี๋ยวอยากให้อาจารย์สรุปให้พี่น้องฟังหน่อยครับว่า เปลี่ยนจากที่หน้ามาเฮ็ดจังสีมัน มีประโยชน์จังไดครับอาจารย์ได้หยังแน่ครับ
ค่ะอันดับแรกก็คือหนึ่งเฮา มีหม้องทำกินเนาะหม้องที่ว่า เฮาอยากได้กินหยังเฮาก็ได้กินมีผลผลิตอิหยังเฮาก็ใส่ลงมา เฮาอยากกินหยังเฮาก็สามารถเก็บขึ้นไปได้ทันทีคือเฮาคล้ายๆกับเขาเว้าว่ามีตู้เย็นไว้ในบ้าน บางทีผักที่เก็บในตู้เย็นมันก็เก็บบ่ได้โดนคือมันอยู่ในแปลงปลูกค่ะถ้ามันอยู่ในนี้แล้วเฮาอยากเอายามใดเฮาก็เอาได้ที่สำคัญคือความสุขค่ะที่เฮาได้เฮ็ดตาม ความต้องการของเฮา มันเป็นความสุขอย่างหนึ่ง ที่ว่าหาซื้อไสก็บ่ได้ <laughs>
มีค่ายิ่งใหญ่นะครับเนาะความสุขทางใจนะครับพี่น้องเหนือสิ่งอื่นใด
ค่ะ
นี่คือสดๆฝากไว้จังซี่เลย
ค่ะ
ใส่ตู้เย็นไว้อาทิตย์นึงนี่ก็เหี่ยวแล้วนะครับเนาะ
ค่ะ
อันนี้นี่คือตู้เย็นของแท้เลยอยากกินยามใดก็มาเก็บเอายามนั้น
แต่ ค่ะ ค่ะ
นะครับ <laughs> ถ้าผู้ใดอยากมาเยี่ยมชมก็มาได้นะครับอาจารย์เนาะ
<laughs> ค่ะมาได้ค่ะ
บ้านหนองเท่าตำบลสำโรงอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลนะครับเฟซชื่อหยังครับอาจารย์
ภัทธิราสำริดค่ะ
ครับภาษาไทย
ค่ะภาษาไทยค่ะ
นะครับเนาะหรือว่า ถ้าพี่น้องมาบ่ถือขออนุญาตขออ่านเบอร์โทรอาจารย์นะครับ
ค่ะเบอร์โทรก็ 979189489ค่ะ
ครับผมอาจารย์ภัทธิราสำลิดนะครับเนาะ
ค่ะ
โอเคมันนี่ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะดีค่ะ
ครับขอบคุณอาจารย์ที่ให้เยี่ยมชมแปลงแล้วก็ได้ให้ ความรู้ข้อคิดกับพี่น้องนะครับเด้อ
ค่ะ
กับบ่ได้ถือว่าลงทุนหลายนะครับเนาะ
ค่ะบ่ได้ลงทุน
ครับบ่แม่นว่า โอ้ยข่อยบ่มีเงินครับจังซั่นจังซี่ก็ขอให้เริ่มต้นก่อน
มีเท่าใด <laughs> ค่ะ
นะครับเนาะ
ค่ะ
ถ้าบ่มีการเริ่มต้นบ่มีการก้าวกับแน่นอนเราก็ไปบ่ถึงจุดหมายดอก
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวมันสิเกิดไอเดียต่างๆมาเอง
ค่ะ <laughs>
<laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องนำครับที่ติดตามรับชมรายการ ขอบคุณครับสวัสดีครับ